สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำหูฟังบลูทูธนะครับสำหรับชาวเกมกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพิ่งออกมานะครับ ก็วันนี้นะครับบลูทูธหูฟังที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็นหูฟังบลูทูธนะครับมาจากแบรนด์ Joyroom นะครับชื่อรุ่น JR-TP สอง นะครับ Gaming Earbud เนี่ยนะครับ ก็ตัวกล่องก็เป็นไซส์นี้นะครับแล้วก็มาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับ Joyroom ก็พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ รอบนี้ก็ออกหูฟังเกมนะครับ ต่อยอดจากรุ่น ที พี หนึ่ง ครั้งที่แล้วนะ ตัวนี้ก็ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็สเปคยังมี gaming mode อะไรคงเดิมนะครับ เรามาดูกันก่อนที่กล่องนะครับ กล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้ จริงๆด้านนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับ ตอนตอนมันมาเนี่ยหูฟังมันอยู่ในนี้แบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็มาดูกันเลยกล่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์เขานะ ชื่อรุ่นนะครับ นี้เป็นตระกูลซีรีส์นะครับ อ่านว่าอะไร Fly Lead มั้งฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่อ่าเกี่ยวกับพวก gaming ทั้งหลายนะครับ ผมจะเป็นโลโก้นี้นะครับ Fly Lead นะฮะแล้วก็อ่าชื่อรุ่น JR-TP สอง นะครับ Gaming Earbud นะครับ ก็สเปคที่กล่องเขาก็แจ้งไว้ตามนี้ก่อน ก็คือมีเกมกับ Music Mode นะครับ เป็นอ่าเลือกใช้ได้นะครับ มี Gaming Mode กับตัว Music Mode นะใน Gaming Mode นะครับ Sensitivity นะครับ จะอยู่ที่ หกสิบห้า millisec นะครับ Response Time มันนะฮะ ก็เป็นโหมดลดการ delay นะครับ จากประมาณ ร้อย กว่า millisec ก็จะเหลือประมาณ หกสิบห้า millisec อาจจะไม่ได้ต่ำที่สุดในตลาดนะ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ต่ำที่สุดในประมาณ สี่สิบ millisec แต่ว่าตัวเลขประมาณแถวๆนี้ สี่สิบ หกสิบห้า ก็อาจจะแยกออกยากแหละนะครับ ประมาณนี้ โดยที่ตัวเนี้ย chipset เขาจะใช้ chipset เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้านะครับ อาจจะทำให้ราคามันถูกกว่ารุ่นรุ่นอื่นนะฮะ ก็เลยทำเป็นแค่บลูทูธเวอร์ชันห้านะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องรวมแบตเตอรี่แบตเตอรี่ในตลับนี่นะครับ ก็ใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เขาแจ้งไว้นะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความดังแล้วก็คอนเทนต์ที่เราเอาไปใช้นะครับ ประมาณนี้ ด้านข้างก็เป็นบาร์โค้ดเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวหูฟังนะครับ เราค่อยมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเทศที่ผลิตนะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ด้านหลังก็เขียนเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่องนะครับ ทีนี้ก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีคู่มือหนึ่งอันนะครับ ตลับมีหูฟังด้านใน แล้วก็ accessory box นะครับ แกะมาดูกัน ก็มีสายชาร์จกับจุกหูฟังแหละมาตรฐานนะครับ จุกหูฟังเป็นยางนะครับ อีกสองคู่นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์กลางใส่มาให้ที่ตัวหูฟังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ สั้นๆอีกหนึ่งเส้นนะครับ ดูตัวหูฟังกัน ตัวตลับหูฟังเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกสีดำนะครับทำผิวด้านๆมางานผลิตก็ปานกลางนะครับ มันไม่ใช่รุ่นแพงมากนะ เป็นเนื้อพลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็มีบานพับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ตัวพลาสติกตัวตลับเนี่ยเป็นสีดำด้านๆนะครับ แล้วก็เขาสกรีนเป็นดำเงาไว้นะครับ ก็จะเป็นโมเดลนะครับ model name นะครับ ประเทศที่ผลิต แล้วก็พวกมาตรฐานต่างๆนะ รวมถึงแบตเตอรี่ ที่มีอยู่ในตลับมันนะครับ ก็ในนี้เขาเขียนว่ามีตลับในตลับนะครับ มีอยู่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ในตลับ แล้วก็ ตัวหูฟังเนี่ยมีข้างละ สามสิบห้า มิลลิแอมป์ นะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวฝาเขาก็ทำเป็น shape ตัว V แบบนี้นะครับ ไฟเนี่ยเป็นไฟสถานะของการชาร์จหูฟังสองข้างนะ โดยที่เดี๋ยวมันเต็มมันจะดับไปนะครับ แต่พอเราใส่เนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู นี้นะครับ สมมุติว่ามันไม่มีหูฟังอยู่ด้านในอย่างนี้ มันก็จะดับไป นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราใส่หูฟังเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะติดขึ้นมา พรึบ นี่แบบนี้ นะครับถ้าทำการชาร์จ นะครับ ไฟมันก็จะติด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอมันเต็มไปมันก็จะดับไปนะ ไม่มีอะไร นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกัน นะครับอ๋อดูในตลับก่อน อ่าตรงตลับเนี่ยด้านในจริงๆบ่ามันเป็นตรงๆแหละ แต่ว่าฝาเขาก็ทำแบบ เป็นคางของฝาตัวนี้ลงมานะครับ เพื่อให้มันมี shape แบบแทนที่มันจะเป็นเส้นตรงๆนะมันก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ อ่าเป็นดีไซน์ที่ดูแบบเกมดีนะครับ ดูเหมือนหน้าคนหรือหน้าหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนะฮะตรงนี้ก็เป็นตานะครับ ติดไฟมันก็จะติดขึ้นมาเวลามันทำการชาร์จนะ นี่ก็ไม่มีอะไร นะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดขึ้นมาด้านในบล็อกก็จะมีเป็น insert อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสล็อตสำหรับใส่หูฟังเข้าไปชาร์จ ซึ่งเวลาเราใส่หูฟังเข้าไปก็เหมือนเหมือนหูฟังบลูทูธ ที ดับเบิลยู เอส ทั่วๆไปนะครับ หูฟังมันจะอยู่ได้ด้วยระบบแม่เหล็กนะ คือคว่ำก็ไม่หล่นออกมานะครับ ยกเว้นว่าเราตั้งใจจะสะบัดให้มันหลุดออกมา แต่โดยปกติมันก็ไม่หลุดออกมานะครับ แล้วก็อ๋อช่องชาร์จก็เป็นแบบอ่า ยู เอส บี ซี นะครับ ก็เวลาชาร์จก็เอาสายที่เขาให้มาเสียบเข้าไป นะครับ แบบนี้แล้วก็ไปทำการเสียบชาร์จได้เลย นะครับ ก็มาดูตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังก็เป็นทรงหูฟัง in-ear แบบที่มันมีก้านนะครับ โดยที่ body มันเป็นทรงประมาณนี้นะครับ มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ จุกยางก็ใส่ตรงนี้ นะครับ ด้านล่างเป็น contact pin ของการชาร์จนะ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปมันก็จะทำการชาร์จปกตินะครับ แล้วก็มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูของไมโครโฟน ก็ตัวหูฟังเป็นรูปแบบหูฟังแบบ in-ear ที่มันมีก้านนะครับ ก็สวมใส่สบายดีนะครับ โดยที่เวลาใส่ไว้ก็ไม่ต้องยัดลึกมากนะครับ ตรงนี้มันจะไปอยู่ในช่องหูเรา แล้วก็ ก้านมันจะมาอยู่ตรงแถวติ่งหูเรานะครับ ประคองลงมาเหมือนหูฟังก้านทั่วไปอะแหละนะครับ ใส่ไม่ยากแล้วก็หยิบจับค่อนข้างง่ายนะครับ มันมีก้านให้จับนะครับ ตรงนี้ก็ มี mark ของหูฟังนะครับ ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา นะครับ ส่วนการสั่งงานของหูฟังนี้มันก็จะเป็นระบบสั่งงานแบบสัมผัสนะครับ ใช้แตะๆเอา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำงานยังไง เดี๋ยวผมใส่เข้าไปตลับชาร์จก่อน นะครับ ก็ภายนอกของหูฟังเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เหมือนหูฟังบลูทูธทั่วๆไปแหละ แค่มันมีระบบ gaming mode เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ มาถึงส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็เหมือนกับที่ผมเคยทำไว้ในทุกคลิปนะครับ ผมจะทำไว้เพื่ออ่าท่านที่ไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อคนที่ใช้ไม่เป็นเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรข้ามไปได้เลยนะครับ หรือว่า ถ้างงเรื่องปุ่มการสั่งงานอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดคู่มืออธิบายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็เช่นเคยนะ ทุกครั้งที่เราหยิบหูฟังแกะออกมาจากกล่องเป็นของใหม่ครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำให้ เอาไปทำการชาร์จก่อนนะครับ อย่างน้อยสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เป็นการ กระตุ้นแบตแบตเตอรี่นะครับของตลับด้วยกระตุ้นระบบชาร์จนะครับของตัวตลับเนื่องจากบางทีมันมันเก็บมาขนส่งมากว่าจะถึงเรานะครับ ก็ เสียบชาร์จกระตุ้นมันสัก สิบห้า สิบ สิบห้า นาทีอะไรเงี้ยให้มันทำการชาร์จหูฟังชาร์จตลับด้วยนะครับ รวมถึงเป็นการ check up เบื้องต้นด้วยว่าตัวหูฟังระบบการชาร์จอะไรมาทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับ ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราเสียบชาร์จเสร็จแล้วนะครับ หูฟังตัวนี้เขาไม่ได้คั่นขั้วมานะ ไม่ต้องลอกไม่ต้องแกะอะไรเลยนะครับ มาถึงเนี่ย แกะจากกล่องแล้วเอาไปทำการชาร์จ แล้วก็มาเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับการเชื่อมต่อก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้ iPad ในการเชื่อมต่อนะ แต่ว่า ท่านที่ใช้โทรศัพท์หรือว่า ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์ระบบ iOS อาจจะเป็น Android หรืออะไรก็เชื่อมงานเชื่อมใช้ใช้งานเหมือนกันนะครับ โดยที่ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ Setting นะ ถ้าเป็น iPhone ก็อยู่ตรงนี้นะครับพวก iOS ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นของ Android ก็จะอยู่ตรง Setting เหมือนกันนะครับ เลือกหัวข้อ Bluetooth นะครับ แล้วก็ เข้าไปเชื่อมได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้เราเลือกหัวข้อ Bluetooth แบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ตัวนี้ ตัวหูฟังจะถูกทำจะเปิดทำงาน ตั้งแต่เราเปิดฝา หมายถึงว่าเราไม่ต้องหยิบหูฟังออกมาก็ได้นะครับ ตอนเชื่อมต่อเนี่ย แค่เราทำการเปิดฝาแบบนี้ นะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่ง หูฟังมันจะกระพริบสองข้างเพื่อเชื่อมกันเองเห็นไหมฮะ แล้วก็พอมันเชื่อมกันเสร็จค่อนข้างเร็วนะ มันจะเหลืออยู่แค่ข้างเดียวแหละที่มันกระพริบนะครับ ก็คือตอนนี้มันพร้อมเชื่อมต่อกับมือถือเราแล้ว นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนรายชื่อมันขึ้นนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็ เราอาจจะทำการปิดเปิดบลูทูธที่อุปกรณ์ของเราสักทีหนึ่ง นะครับ อ่าขึ้นชื่อมาแล้วเห็นไหมครับ JR-TP สอง ผมก็กดเชื่อมต่อเท่านี้เอง นะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วเห็นไหมครับว่าไฟตรงนี้ก็จะหยุดกระพริบไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้รายชื่อก็จะขึ้นว่า เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ JR-TP สอง นะครับ ก็ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับท่านที่จะใช้งานก็สามารถหยิบไปใช้งานตอนนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้งานเสร็จแล้วนะ เราจะเก็บนะครับ ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำการปิดสวิตช์หรืออะไรอย่างใดเพียงแค่เราหยิบหูฟังนะครับ ใส่กลับมาที่ตลับเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะตอนนี้มันคือพร้อมใช้นะครับ ผมหยิบออกไปเนี่ย นะครับ แบบนี้ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จมันไม่ต้องทำการปิดสวิตช์หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ แค่เอาหูฟังใส่เก็บเข้ามาในตลับนะ แล้วก็ปิดฝาเท่านี้นะครับ พอมันทำการชาร์จเนี่ยเดี๋ยวมันจะหยุดเชื่อมต่อกับ ตัวอุปกรณ์ของเราเองอัตโนมัติเห็นไหมฮะว่า ที พี ทู งดหยุดเชื่อมต่อไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมล็อกหน้าจอไว้ให้ก่อน ไม่หมุน อ่ะนี่นะครับหยุดเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนเราเก็บเนี่ยหูฟังก็จะถูกตลับทำการชาร์จเองอัตโนมัตินะครับ คือเวลาเราชาร์จหูฟังก็ไม่มีที่ไปเสียบอย่างอื่นนะครับ วิธีการชาร์จหูฟังต้องเอาหูฟังมาใส่ในตลับนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะชาร์จตลับนี้ก็เสียบสายนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในครั้งต่อไปที่จะนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่เปิดฝา นะครับเดี๋ยวตัวหูฟังมันจะติดขึ้นมาแบบนี้ นะครับ จากนั้นมันจะไปทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราเองเห็นไหมครับไฟมันกระพริบแล้วหยุดแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า connect เรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองนะครับสำหรับการ เชื่อมต่อเบื้องต้นและวิธีการใช้งานนะครับ รวมถึงการเปิดปิดหูฟังนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ผมลองฟังอยู่แป๊บหนึ่งนะ แต่ว่า ลองแล้วล่ะว่ามันมีเบสมีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องฟังก์ชันสั่งงานนี่ยังไม่ได้ลองครบทุกอันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ Joyroom ทำ คู่มือไดแกรมมาดูค่อนข้างง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่ ตัวหูฟังนะครับ จะมีสวิตช์สั่งงานเป็นระบบสัมผัสอยู่ตรงนี้ นะครับละแวกเนี้ยนะครับ คือไม่ใช่ที่ไฟนะ แล้วก็ไม่ใช่ด้านนี้นะครับ อยู่ตรงอยู่ตรงแนวเนี้ย นะครับละแวกนี้นะครับ เวลาเราใส่อยู่ในหูเนี่ยก็คือส่วนที่หันออกมาด้านนอกตรงเส้นเส้นสันแนวตรงๆนี่ นะครับ เส้นนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ส่วนสั่งงาน ซึ่งเป็นระบบสัมผัสนะ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง นะครับ นี่เป็นส่วนแค่เชื่อมต่อนะ อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ อ่า ในส่วนของการ ใช้งานฟังเพลงนะ ก็คือแตะหนึ่งครั้งนะครับ ที่หูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นี่นะครับ จะเป็นการ เปิดเอ่อเล่นและหยุดเพลงนะครับ play pause นะครับ เล่นและหยุดเพลง นะครับ แล้วก็ถ้าแตะสองครั้งที่หูฟังข้างขวานะครับ แตะสองครั้งตรงตำแหน่งทัชมันตรงแนวนี้นะครับ อย่าลืมนะ แนวสั่นนี้นะครับ ละแวกนี้นะ ตรงแนวนี้นะครับ ก็แตะสองครั้งที่ข้างขวานะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็แตะสองครั้งที่ข้างซ้ายจะเป็นการย้อนกลับหนึ่งเพลง นะครับ แล้วก็การเข้าสู่ Gaming Mode นะครับ รุ่นนี้รอบนี้มาใช้ได้ทั้งสองหูเลยนะครับ Gaming Mode ก็คืออะไร Gaming Mode คือเป็นโหมดพิเศษของหูฟังนะครับ ซึ่งจะทำให้ delay น้อยลงนะครับ คือคือ response time นะครับ จากประมาณ ร้อย กว่า ร้อย กว่า millisec นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ millisec นะครับสำหรับอัตราการ delay ระหว่างอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อกับหูฟังเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ หกสิบห้า millisec ตามสเปคที่เขาแจ้งไว้นะครับ โดยที่ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ย อย่างเกมพวกยิงทั้งหลายพวก พับจี พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเปิด gaming mode เนี่ย เวลาเรายิงปืนนะครับ เวลาเราเล่นเกมแล้วเรากดยิงเนี่ย เสียงมันจะค่อนข้างตรงกับภาพนะครับ ก็คือมันจะลดอัตราการ delay ลงก็ แลกกับอัตรากินพลังงานที่เยอะขึ้น แล้วก็คุณภาพเสียงที่มันจะลดลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าฟังเล่นเกมไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่ถ้าฟังเพลงจะเห็นว่าเวลาเราเปิด gaming mode เนี่ย คุณภาพเสียง จะดีสู้ตอนเปิด Music Mode ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าวิธีการที่เรานำไปใช้นะครับ สามารถกดเลือกได้นะครับ โดยที่วิธีเข้าสู่ Gaming Mode ก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถสั่งงาน Gaming Mode ได้ทั้งสองหูนะครับ โดยที่ ใช้วิธีการแตะ สาม ครั้งนะครับ ที่ตัวตำแหน่ง Touch Area ของมันตรงนี้นะครับ ตรงแนวสันแกนนะครับ ตรงนี้นะครับละแวกนี้นะ อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ แตะตรงแถวๆนี้นะครับ อยู่มุมบนๆหน่อยช่วงนี้ นะครับ ก็แตะ สาม ครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้จะสลับไปมาระหว่าง Music Mode กับ Gaming Mode นะครับ โดยที่ ค่า default ที่เขาตั้งมาก็คือจะเป็น Music Mode นะ ถ้าเราอยากให้ delay มันต่ำลงก็แตะ สาม ครั้งจะเข้า Gaming Mode นะครับ เขาจะมีสัญญาณแจ้งใน ตัวหูฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันการ สั่งงานของตัวหูฟังก็คือเขามี Gaming Mode นะครับ โดยที่เลือก Gaming Mode จากหูซ้ายหรือหูขวาก็ได้เลย แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีการปรับเสียง นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาถึงฟังก์ชันการใช้งานเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็เวลาเราใส่หูฟังอยู่แล้วมีสายเข้านะครับ แตะหนึ่งครั้ง นะครับ จะเป็นการ รับสายนะครับ แล้วก็ที่หูซ้ายหูขวาก็ได้นะ แล้วก็เวลาเราคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเราต้องการวางสายนะครับ ก็แตะหนึ่งครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้เช่นกันนะครับ จะเป็นการวางสาย นะครับ ก็คือ ใช้แตะหนึ่งครั้งทั้งคู่แหละ ถ้าเราสายเข้าเราก็แตะหนึ่งครั้งเป็นการรับนะครับ จะวางก็แตะอีกหนึ่งครั้งเป็นการวางสายนะครับ แล้วก็ สำหรับถ้าเราใส่หูฟังอยู่มีคนโทรเข้าแล้วเราต้องการปฏิเสธสายนะครับ ก็ให้เราแตะค้างไว้ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับ จะเป็นการปฏิเสธสายที่โทรเข้ามาไปนะครับ ฟังก์ชันเข้าใจค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่า รอบนี้เขาไม่แยกหูซ้ายหูขวา ก็คือว่าหูซ้ายหูขวาเนี่ยใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะครับ สั่งงานได้แบบเดียวกันทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะฟังก์ชันไหนก็ตามจะเป็นการ แตะหนึ่งครั้งหรือสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเหมือนกันหมดนะครับ จะมีต่างแค่เลื่อนเพลงซึ่งซึ่งแบบ ถอยหลังก็ซ้ายนะครับ เลื่อนหน้าก็ขวาเท่านี้เองนะครับ แต่ว่านอกนั้นนะใช้ฟังก์ชันการทำงานเหมือนกัน คือมีแตะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็แตะค้างนะครับ ในส่วนของการแตะค้างเนี่ย จนมีเสียงดังทิกนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ voice assistant ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Siri ใน iOS นะครับ แล้วก็ Google Assistant นะครับใน Android นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฟังก์ชันคร่าวๆมีเท่านี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปรวมอีกทีนึงเนาะ ก็แตะหนึ่งครั้งนะครับ เล่นแล้วหยุดเพลงนะ ถ้ามีสายเข้าก็แตะหนึ่งครั้งเหมือนกันจะเป็นการรับสายนะ แตะครั้งเป็นการวางสายนะครับ สายเข้าแล้วเราไม่รับแตะค้างนะครับ สองวิก็จะเป็นการปฏิเสธสายนะครับ แตะสองครั้งที่หูขวาเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะ สองครั้งที่ข้างซ้ายจะเป็นการย้อนกลับหนึ่งเพลงนะครับ แล้วก็การเข้าใช้ Gaming Mode นะ ก็แตะสามครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้จะสลับไปมานะครับ ระหว่างอ่า Music Mode กับ Gaming Mode นะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้เลยนะครับ แล้วก็แตะค้างนะครับ จะเป็นการเรียกใช้ Voice Assistant ต่างๆนะครับ เช่น Siri หรือ Google Assistant นะครับ ฟังก์ชันง่ายๆทั่วไปที่เราใช้ก็จะมีอยู่เท่านี้แหละนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการดูสีไฟนะ ก็ลองดูกันเอานะครับ หลังจากได้ของไปแล้วเขาจะแจ้งไว้ว่าสีแต่ละสีเนี่ยบอกอะไรบ้างนะครับ แบตเต็มสีอะไร แบตหมดสีอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มือก็แนะนำว่าเวลาซื้ออะไรไปก็แนะอ่านคู่มือกันนิดนึงก่อนนะครับ ดูรูปเอาก็ได้นะครับ บางทีมันจะมีฟังก์ชันซุกซ่อนอยู่อะไร ซึ่งบางทีเนี่ยผมก็อธิบายไม่หมดหรอก แต่ในคู่มือเขาจะมีบอกเพิ่มเติมไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดโดยรวมของมันก็แนะนำให้ดูคู่มือก่อนนะครับ ก่อนนำไปใช้งานนะครับ หรือว่าดูขณะใช้สักครั้งสองครั้งก็ได้ เดี๋ยวเราก็จำได้ละนะครับ ว่าวิธีใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JR-TP สอง ทีนี้ก็มุ่งมาถึงส่วนสรุปกันก็แน่นอนแหละ คือตัวนี้อ่าเป็นหูฟัง gaming นะครับ รุ่นราคาประหยัดของตัว Joyroom เขานะ ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมๆคือคุณภาพชิ้นงานเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ กลางๆนะ คือไม่ได้ถึงกับสวยวิเศษมาก แต่ด้วยราคาที่อ่ามันไม่แพงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Gaming Mode มาในหูฟังราคาประมาณนี้ ซึ่งถือว่าก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่น แล้วก็คุณภาพการผลิตซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีนะ อาจจะไม่ได้มีความสวยเนี้ยพ่นสีอะไรมาเงาๆ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือปัญหาอะไรต่อการใช้งานนะครับ ยังคงใช้งานได้ดีทีเดียวในส่วนของตลับเนี่ยผมว่าทั่วไปนะ แต่ว่าตัวหูฟังเนี่ยถือว่าทำได้โอเคนะ ไม่มีไม่มีตะขงตะเข็บอะไรมาให้ลำบากหูนะครับ แล้วก็ระบบสั่งงานเนี่ยยังเป็นทัชด้วยนะครับทำให้เวลากดแล้วหูมันไม่แบบเป็นแก๊บๆนะครับ ไม่แวคคัมในหูเรานะครับ ซึ่งนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ รวมถึงไฟสถานะนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ก็โอเคนะ เวลามองเพื่อจะเชื่อมต่อเนี่ยก็ถือว่าเห็นชัดเจนดีนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของเสียงก็เนื่องด้วยความมันเป็นหูฟังเกมนะครับ ฟังเพลงเนี่ยโอเคอยู่แล้วล่ะเพลงพวกสายตื๊ดเนี่ยได้เลยนะครับ คือ กลางแหลมเนี่ยก็จะมีความตื้อๆนิดนึงนะครับไม่ไม่เปิดมากนะแต่ว่าเสียงเบสเนี่ยคือก็เป็นเป็นหูฟังสายเบสแหละนะครับมีเบสค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเวลาไปเล่นกงเล่นเกมเนี่ยมันก็จะแบบ มันนะฮะมีความมันเลยทีเดียวนะครับเสียงมันจะตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือยังไม่ได้เป็นหูฟังแบบที่เอาไปเน้นฟังเพลงโดยตรงนะอาจจะด้วย ราคาที่เขาต้องควบคุมให้มี chipset แบบนี้นะครับแล้วก็ มีตลับมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยไม่ได้เลือกใช้ driver ที่ครอบคลุมทุกย่านความถี่ในในหมวดของการฟังเพลงมากนักแต่ว่า เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแน่นอนนะครับในส่วนของท่านที่ชอบเบสเนี่ยใช้ได้เลยนะครับก็สำหรับท่านที่เอาไปเล่นเกมนี่ก็แนะนำเลยนะเป็นหูฟัง gaming ที่ราคาไม่แพงนะใช้แล้วก็ น่าจะเพิ่มความสะดวกในการเล่นเกมให้มากขึ้นไปอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Joyroom JR-TP สอง ที พี สอง นะครับสาย gaming นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็ยังไงถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเราแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ